ก็สวัสดีครับนี่เลยนะครับผมในวันนี้นะครับผมก็มีสินค้ามาแนะนำกันนะครับผมอ่านี่เลยนะครับผมในวันนี้นะครับก็จะเป็นตัวสายอ่าสายแจ็คพ่วงเอฟเฟกต์นะครับผมนะนี่เลยนะครับก็จะเป็นสายแจ็คแบบสั้นนะครับผมอ่านี่เลยนะครับก็จะเป็นแบบงอสองด้านนะครับอันนี้ก็จะเหมาะสำหรับเอาไว้ต่อกับพวกอ่าเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับว่าระหว่างเอฟเฟกต์อีกก้อนไปอีกก้อนนะครับผมนะก็ตัวนี้ก็เหมาะนะครับผมนี่เลยนะครับผมนะก็ตอนนี้นะครับทางร้านก็จะมีอ่าเป็นอ่าสีผ้าถักสีดำขาวแบบนี้นะครับผมแล้วก็เป็นสีดำล้วนนะครับอ่าแล้วก็เป็นสีเขียวนะครับผมอ่านี่เลยนะครับมาดูตัวสายนะครับตัวสายก็จะลักษณะประมาณนี้นะครับผมอ่านี่เลยนะครับผมสายก็จะเป็นแบบงอสองด้านนะครับผมนะสามารถงอได้อิสระเลยนะครับผมอ่างอแบบนี้ก็ได้นะครับเราอยู่ที่การใช้งานของลูกค้าเลยนะครับอ่าหัวแจ็คก็จะเป็นหัวเหล็กอย่างดีนะครับผมนะแบบงอนะครับตรงนี้ก็จะหุ้มอ่าตรงนี้มาหุ้มมาด้วยนะครับผมอ่าสองฝั่งเลยนะครับผมอ่าก็เป็นสายแบบว่าคุณภาพดีนะสามารถใช้งานได้อ่าทนนะครับใช้งานได้ดีเลยนะครับผมอ่านี่เลยนะครับก็เจ้าสายแจ็คพ่วงเอฟเฟกต์นะครับตัวนี้ก็อยู่ที่ราคาเส้นละหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมอ่าก็ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับชอบสีไหนแบบไหนก็สามารถติดต่อ inbox มาได้นะครับหรือจะมาดูสินค้าเพิ่มเติมที่ร้านก็เชิญได้เลยนะครับโอเคครับผมก็ขอฝากร้านNumusicไว้ด้วยนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่ด้วยนะครับ